มารถลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงได้มีโช้คอัพอยู่นะครับ นี่ครับ
นะครับเป็น
นะครับ
Master Bedroom นะครับ ก็คือเป็นห้องนอนหลัก
เรือลำนี้ครับแล่นได้เร็วเท่าไหร่ครับพี่
ครับตามสเปคของผู้ผลิตนะครับ แจ้งว่า cruising speed ก็คือ 25 nautical mile ต่อชั่วโมง
โอ้และเราก็เดินมาถึงอีกหนึ่งบูธนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหนี่เขาเอาเรือยอชต์เหรอเรืออะไรเนี่ยมาจอดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตครับเดี๋ยวเราต้องมาทำความรู้จักกับเรือลำนี้กันสักหน่อยว่าเรือลำนี้เนี่ยชื่ออะไรเป็นแบรนด์ไหนมายังไงนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าดูจากด้านนอกโคตรสวยและดูแบบงานมันแบบหรูหรามากเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเรือลำนี้ ชื่อของเขาคือชื่ออะไรครับ เอาครับลำแรกที่จะต้องพาเพื่อนๆมาดูก่อนที่เราจะไปลำข้างหลังนี้นะครับอันนี้เป็นยี่ห้ออะไรอีกครับพี่
เป็น Cranchi ครับ
แฮมชี่นะครับ
ครับทำจากอิตาลีประเทศอิตาลีนะครับ
อิตาลี นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราต้องมาดูแต่เรือลำนี้ทำไมมันไม่เหมือนเรือที่เอกคุ้นเคยลำข้างๆก็มีหลังคาลำนี้มันดูโล่งแบบเปิดประทุนมากเลยฮะ
ลำนี้เป็นลำที่ออกแบบมาเป็นสไตล์คลาสสิกนะครับเราชื่อว่า Cranchi E26 Classic นะครับจะดูเหมือนเรือ
อ๋อ
ร่วมสมัย
อ่าฮะ
นะครับจริงๆแล้วเรามีหลังคานะครับแต่ว่าซ่อนอยู่ใต้เบาะ
ว้าวก็คือสามารถที่จะมีหลังคาบังแดดได้ขึ้นมาอีกนะครับ
ต้องครับเราสามารถยกหลังคาผ้าใบขึ้นมาบังแดดได้
โอเคแต่พอไม่มีหลังคามันดูโฉบเฉี่ยวแล้วมันดูสวยแบบสวยอีกแบบหนึ่งเลยนะแต่แค่ประเด็นว่าเอ๊ะมันจะร้อนไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันดูโฉบเฉี่ยว ครับ เราเปิดหลังคาได้แล้วหลายๆท่าน ลูกค้าหลายท่านมาบอกว่าเหมือนเรือในภาพยนตร์เจมส์บอนด์เลย
ใช่นะครับเพราะว่าหน้าตาข้างหน้าก็สวยแบบมันจะแบบ
เป็นหัวตัด
แหลมๆมานะครับนั่นมาอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันดีกว่านะครับเราจะเห็นแต่ว่าความแปลกของเขาคือทำไมเอ๋ไม่เห็นเครื่องยนต์ตรงนี้ครับ
ครับ ครับ เป็นเครื่องยนต์ติดตั้งภายในนะครับระบบขับเคลื่อนเป็น stern drive นะครับทำให้ไม่มีเครื่องยนต์เกะกะด้านท้ายนะครับสามารถ
มาดูตรงนี้อ๋อ
พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนะครับเวลาเล่นน้ำท้ายเรือสะดวกสบาย
อ่าฮะ ก็สามารถเล่นน้ำท้ายเรือได้แต่เวลาเราขึ้นครับพี่ต้องบอกแล้วเราจะเหยียบ step อย่างนี้ขึ้นไปเลยเหรอครับเนี่ย
เบาะตรงกลางนะครับเราเปิดออกได้นะครับเป็นพื้นไม้นะครับสามารถปีนขึ้นไปได้นะครับโอเคคุณเอ๋ตามผมมาครับผม
อ๋อนี่ นะครับ ได้เลยครับให้พี่นำนะครับวิธีการขึ้นเราก็แบบนี้ครับเขาจะมีช่องทางแต่พอมาถึงตรงนี้เราก็ต้องเหยียบเบาะอีกดี
ต้องเหยียบเบาะอยู่ดีครับ
นะครับนี่คือหลังคาเขาใช่ไหมครับจะเป็นโครงเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรานั่งกันเลยดีกว่าพี่กัปตันเลยครับ
หลังคาใช่ครับ ได้ครับ โอเค
คือกลายเป็นว่าเราสามารถที่จะลำนี้กี่คนครับพี่
ความจุผู้โดยสาร10คนนะครับ
10 คน เราจะนั่งกันยังไงครับพี่10 คนเนี่ยนี่ตรงนี้พี่กับเอกก็ 2แล้วนะ
โอเค 10คน2ตรงนี้อีกประมาณ
สักเท่าไหร่ดีพี่
4คน
4 คนอ่ะ
หลัง2
หลัง2อ่ะ
ข้างใน
ข้างในไปอีกโอ้ย
2คน
ข้างในก็คือมีที่นอน
ถูกต้อง
นะครับมีเป็นเขาต้องเรียกว่าเมื่อกี้พี่พูดถึง cabin นะครับ
เป็น cabin ครับ
มาให้แล้วก็
ก็ จริงๆมีตู้เย็นด้วย
มีตู้เย็นมีตู้เย็นให้ด้วยนะครับ
นะครับแล้วก็ด้านในเป็นมีห้องน้ำเล็กๆนะครับ
อ๋อโอเคก็คือถ้าเกิดเป็นสุภาพสตรีไม่สะดวกที่จะ กลางทะเลกลางแจ้งก็มีห้องน้ำให้นะครับแล้วก็มีอันนี้คือบันไดเหยียบ
ก็มีห้องน้ำถูกต้อง เป็น step ที่ขึ้นไป
หัวเรือ
ใช่ครับ
นะครับก็จะมีแต่ว่าไม่แนะนำให้ไปนั่งอยู่บนหัวเรือตอนเรือวิ่งนะพี่นะ
ครับก็
ผิวเลยทีนี้ปิว
ตอนที่เรือจอดก็พักผ่อนนะครับ
นะครับก็นอนอาบแดดได้นะครับ
อาบแดด นะครับ
มาพูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์พี่บอกว่าอยู่ตรงข้างหลัง ความแรงคันนี้หรือการขับเรือลำนี้มันจะยากกว่าเรือลำใหญ่ไหมครับพี่
เนื่องจากเรือลำนี้ครับเป็นสปีดโบ๊ทนะครับก็
อ่าฮะ
ออกแบบมาปราดเปรียวนะครับงั้นการขับขี่จะคล่องแคล่ว
อ่า
นะครับก็จะคล่องตัวกว่าเรือลำใหญ่แน่นอน
ครับผม
ครับ
นี่ครับก็ขับง่ายพี่บอกขับง่าย
ขับง่ายครับ
นะครับแต่ถ้าขับก็เหมือนเดิมครับ ต้องมีใบอนุญาตนะพี่นะ
ถูกต้องครับ
ต้องมีใบอนุญาตนะครับแล้วก็แต่เรือลำนี้ดูมันจะดูโล่งๆจังนะพี่
เพราะว่า เป็นออกแบบมาให้มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับไม่อึดอัดนะครับ
อืม เนี่ย
ตรงนี้โต๊ะจริงๆก็พับเก็บได้นะครับพับเก็บได้จริงเขาหุ้มผ้าไว้นะครับจริงเป็นโต๊ะ
อ๋อโอเคเนี่ย
เป็นโต๊ะไม้นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อโอเคโอเคนะครับมีโต๊ะไม้
เป็นอย่างนี้นะครับเราก็พับเก็บได้
นะครับ แต่หุ้มผ้าสวยกว่า <laughs> หุ้มผ้าสวยกว่าจะบอกว่าใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้รู้แต่ว่าดูดิคู่มือหรืออะไรเนี่ยใบ cer ยังติดอยู่กับเบาะเลยอ่ะแล้วเบาะก็สามารถที่จะหมุน
นะครับหุ้มผ้าสวยกว่า ครับ ยังอยู่นะครับ ปรับ สวิงได้นะครับหันหน้า
อ่าฮะ
เวลามีปาร์ตี้ก็หมุนกลับมาปาร์ตี้ได้
อันนี้มีคำถามส่วนตัวเลยพี่วัสดุตรงนี้เนี่ยมันคือหนังหรือเป็นผ้าครับ
เป็นวัสดุที่ เป็นสังเคราะห์นะครับซึ่งสามารถกันน้ำได้ก็คือเราสามารถฉีดล้างทุกอย่างบนเรือเนี่ยฉีดน้ำล้างได้หมดนะครับแผงหน้าปัดทุกอย่างได้หมด
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า อ่าฮะเพราะเอ๋รู้สึกว่าวัสดุอันเนี้ยมันคุ้นเคยกับรถรุ่นหนึ่งเหมือนกันเลยที่มันกันน้ำได้เนี่ยใช้วัสดุกันน้ำได้มานะครับอ๋อ
นะครับ ใช่ครับ ประเภทเดียวกัน
ก็คืออันนี้คือไม่ต้องกลัวเรื่องของฝนตก ไม่ต้องกลัวเรื่องของน้ำทะเล
ถูกต้องครับ
นะครับมันดูมีเป็นอนาล็อกเยอะมากเลยนะ
ครับ
และระบบดิจิตอลคือมี แค่ตรงนี้เอง
ครับจริงๆแล้วนะครับก็คือ เราสามารถแสดงผลของเครื่องยนต์นะครับผ่านทางหน้าจอตัวนี้ได้นะครับ
อ่าฮะ
แล้วเราก็ยังมีระบบอนาล็อกเป็น backup นะครับGarmin ตัวนี้เป็นระบบ ชาร์จนะครับในการ นำร่องนะครับเดินเรือนะครับแล้วก็ยังแสดงผล
อืม
เกี่ยวกับเครื่องยนต์ได้นะครับ หรือจะ เปลี่ยนหน้าจอให้แสดงผลคู่กันก็ย่อมได้นะครับ
โอ้โห นะฮะแต่ hard switch ที่เราเห็นเรื่องของไฟมีเรื่องของแต่มีสมอด้วยเหรอครับพี่
ถูกต้องครับก็มี สมอไฟฟ้านะครับ
สมอไฟฟ้ามาให้นะฮะโอ้โหครบถ้วนและที่สำคัญถ้าสมมุติว่าการมินนำทางไม่ถูกเรามีอะไรพี่เข็มทิศ
แน่นอนครับเรามีเข็มทิศมาตรฐานนะครับ ซึ่งเรือทุกลำจะต้องมี
อ่า
นะครับ เป็น backup ไว้
อ่าฮะ
ครับ ตรงนี้เป็นระบบเครื่องเสียงนะครับ ก็คือเป็นเครื่องเสียงฟิวชั่นนะครับ ก็มีลำโพง 4 ตัวนะครับ
โอ้โห
กันน้ำได้ทุกอย่าง
อ่าฮะ
นะครับ ที่เห็นตรงนี้จอยสติ๊กนะครับ เป็นระบบ bow thruster นะครับ ก็คือ เวลาเราเทียบจอดหรือออกจากท่าเนี่ยนะครับ เราสามารถโยกจอยสติ๊กตัวนี้นะครับ ด้านซ้ายหรือด้านขวา หัวเรือก็จะเบี่ยงออกมาทำให้ออกจากช่องจอดหรือการเข้าจอดได้สะดวกสบายนะครับ
อืมแต่จริงๆคือพวงมาลัยก็ทำได้ใช่ไหมพี่แต่ว่าจอยมันจะง่ายกว่า
ทำได้ครับ ง่ายกว่า
นะครับแล้วก็ตัวคันโยกความเร็วว่ามีให้เรียบร้อยโอ้โห
เราสามารถฉีดล้างได้
เนี่ย โอเคและเครื่องยนต์ของพี่ที่บอกว่าถูกซ่อนไว้อยู่ข้างในมันอยู่ตรงไหนครับพี่
อยู่ตรงบริเวณเบาะที่เราเดินข้ามมานี่เองนะครับ เบาะด้านหลังด้านท้ายนี่นะครับ
อ่า งั้นเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู
ไปดูกันนะครับดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับเพราะว่าพอมาดูเครื่องยนต์เนี่ยเราต้องลงมาอยู่ข้างล่างนะครับเพราะตัวฝาข้างหลังสามารถเปิดปิดได้นะครับแต่พี่เต้ยเครื่องยนต์มันคืออะไรเนี่ย
ได้ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับสำหรับ Cranchi E26 Classic จะใช้เป็นเครื่องยนต์ Volvo Penta เหมือนกันนะครับ เครื่อง V8
อืม
350 แรงม้านะครับ ใช้น้ำมันเบนซิน นะครับทำความเร็ว Cruising Speed ได้ 25 นอตนะครับ ก็ประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าฮะก็ถือว่าไม่น้อยนะครับสำหรับลำเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีห้องเครื่องคือเครื่องจะไม่เหมือนเรือทั่วไปที่เราจะเห็นถ้าเป็นลำเล็กอย่างนี้เครื่องจะต้องอยู่ท้ายอันนี้ไม่
นะครับ ไม่น้อยครับ ใช่ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ Stern Drive นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ติดตั้งภายในนะครับ
อ่าฮะ
แล้วด้านท้าย จะไม่มีเครื่องยนต์ outboard นะครับ ก็ทำให้พื้นที่ใช้สอยด้านท้ายสะดวกนะครับ
ก็นั่งท้ายเรือได้ประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราต้องโชว์ฝากอเล็ก
ไม่เกะกะ ถูกต้องครับ
นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะดูครับมันสามารถลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงได้มีโช้คอัพอยู่นะครับ นี่ครับ แล้วเวลาเรา service เราก็ต้องลงไปในหลุมนี้ใช่ไหมครับพี่ เอาครับหลังจากที่เรามาดูลำเล็กก่อนนะครับก็ต้องถามราคาลำเล็กก่อนครับราคาลำนี้เท่าไหร่ครับพี่
ลำนี้ราคาอยู่ที่ 8.8 ล้านบาทนะครับ
เท่าไหร่นะครับพี่
8.8 ล้านบาท
8.8 ล้านบาทเอ้าโหเฮ้ยไหวนะเท่ากับ EQS สักคันหนึ่งนะฮะเอ้ยเป็นแบบนี้ได้เรือโอ้เท่เอาล่ะยังไม่หมดแค่นี้ครับเดี๋ยวเราจะต้องไปชมลำที่อยู่ด้านหลังของเรานั่นกันต่อครับ เอาครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนตัวเรือแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกว่า ประสบการณ์เรือเนี่ยน้อยลำนี้ชื่อว่าอะไรบ้างครับพี่เต้ย
เป็นเรือ Cranchi นะครับรุ่น T36 นะครับ ครับยาวทั้งสิ้น38ฟุตนะครับ
T36 ก็เท่ากับ อ๋อแต่มันเป็น36ชื่อ 36
เป็นโมเดล T36 แต่ยาวทั้งสิ้น38ฟุต
38 ฟุตนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกเรือนึงที่น่าสนใจแต่ว่าเห็นบอกว่าเรือลำนี้อยู่ที่แม่น้ำมันสามารถเข้ามาวิ่งในแม่น้ำได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับ เป็นเรือสำราญนะครับขนาดกระทัดรัดนะครับก็วิ่งได้ทั้งแม่น้ำและทะเล
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับว่ามีกี่ห้องนอนเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับเชิญพี่เต้ยเลยครับมาครับ
เชิญครับ
โอ้นี่ เพิ่งรู้ว่าลำนี้คือ38ฟุตนะครับโอ้โหพอเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะมีห้องรับแขกเลย
ครับ ครับส่วนพักผ่อนนะครับ
อ่าฮะ
โต๊ะตัวนี้สามารถ ลดระดับลงได้นะครับแล้วก็ปูเบาะสามารถเปลี่ยนเป็นเตียง
ที่นอนได้อีก
สำหรับพักผ่อนได้ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ก็นะ
นะครับ
แล้วก็ด้านบนเรือลำนี้เป็นของประเทศอะไรเหรอพี่เต้ย
ผลิตจากประเทศอิตาลีนะครับ
อิตาลี
อิตาลีดีไซน์ล้วนๆเลยแล้วก็ Cranchi เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำเรือมามากกว่า150ปีนะครับ
ว้าว นะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่เราได้ยินชื่อนะอ่ะโอเคครับและด้านข้างเราก็จะเห็นว่าอันนี้ก็เป็น
เป็นส่วนของที่เตรียมอาหารนะครับ
ครับผม
ด้านในนะครับก็จะเป็น ตู้เย็นนะครับ
ตู้เย็น ทุกอย่างจะถูกล็อกไว้หมดเลยนะครับเพื่อกันที่จะแบบกระแทกนะ
แล้วก็ ด้านนี้เป็น ส่วนของไมโครเวฟนะครับ
โอเคนะครับก็จะมีมาให้ครบถ้วน
ครับ
ว่าง่ายๆว่าและเรือลำนี้เนี่ยจะออกทะเลแล้วพักเนี่ยใช้เวลาได้กี่วันครับอยู่ได้กี่วันอยู่กลางทะเลได้
เรือลำนี้นะครับ จุน้ำมันอยู่ที่600ลิตรนะครับแล้วก็จุน้ำจืดที่190ลิตร
600 ลิตร อ๋อ
นะครับก็
โอเค
สามารถไปพักกลางทะเลได้นะครับแต่ก็
อ่าฮะ
ต้องใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับก็เพียงพอสำหรับการพักผ่อน
อ่า พี่เต้ยได้สักกี่วัน
นะครับ ก็น่าจะวันถึง2วันแล้วแต่ปริมาณผู้โดยสารหรือการใช้น้ำนะครับ
สอง โอเคโจทย์มันอยู่ที่มีผู้โดยสารกี่ท่านด้วยถ้าครอบครัวสัก4
ใช่ครับ
ถึง 6ก็ประมาณสักคืนนึงนะเพราะทุกคนคงใช้น้ำกัน
ได้ครับ ใช่ถูกต้อง
<laughs> ทุกคนคงใช้น้ำกันเยอะอ่ะเรามาดูเพราะว่าลำนี้ไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นนะครับโอ้โหนี่ที่กัปตัน
นะครับ เป็นส่วนของการควบคุมนะครับก็จะเป็นเราก็จะมีเครื่องวัดมาตรฐานนะครับแล้วก็เป็นเครื่องวัด
นี่ ครับ อืม
ช่วยการเดินเรือนะครับเป็น glass cockpit นะครับก็เป็น GPS เป็น
อ่าฮะ
แผนที่นำทางนะครับ แล้วก็
ซึ่ง
ในส่วนของระบบควบคุมนะครับก็จะเป็นคันเร่งนะครับแล้วส่วนนี้เป็น
อ่าฮะ
ที่เห็นเป็นจอยสติ๊กนะครับก็สามารถควบคุมตำแหน่งของเรือได้นะครับเช่นเราโยกเดินหน้าแล้วปล่อยนะครับเรือก็จะ maintain position อยู่อย่างนั้นนะครับหรือเราสามารถบิด
อ๋อ
จอยสติ๊กโยกไปทางซ้ายหรือขวานะครับ
อ่าฮะ
เรือก็จะหันหัวไปตามนั้นนะครับแล้วก็จะ
โอ้
maintain position ให้อยู่ตรงนั้น
ไม่ต้องมาตัวพวงมาลัยเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห โอเคนี่ทันสมัยมากขึ้นลำนี้คือวิ่งจริงแล้วใช่ไหมครับพี่เต้ยลำนี้วิ่งไหม
เดิมเคยจอดอยู่ที่โอเชียนมารีนานะครับแล้วเราก็วิ่งมาจอดที่ปทุมเพื่อนำมาโชว์ในงานนี้
อ่าฮะ อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วเราเห็นด้านล่างอยู่แล้วว่าเขาวิ่งเป็นยังไงกันบ้างนะครับผ่านน้ำมา
ครับ
และคนที่ขับเนี่ย เจ้าของเรือขับได้ไหมครับหรือว่าเรายังต้องจ้าง
อ่ะ
กัปตันหรือว่าไง
เรือลำนี้นะครับถูกออกแบบมาให้ขับ ได้ง่ายนะครับเช่นเราจะเห็นมีระบบจอยสติ๊กในการควบคุมนะครับก็คือ
ครับ
ช่วยในการเข้าจอดนะครับอย่างเช่นถอยจอดเข้าช่องจอดนะครับก็จะควบคุมสามารถควบคุมได้โดยสะดวกนะครับ
อ่าฮะ โอเค อ่าฮะ อ่า
ไม่จำเป็นต้องจ้างกัปตันเรือ
แต่เอต้องไปสอบใบอนุญาตมาก่อนนะครับ
ใช่ครับต้องมีใบ อนุญาตใบในท้ายนะครับใบในท้าย
นะครับต้องมีงั้นโอเคดูแล้วไม่น่ายากแต่ต้องเรียนรู้
ครับ ใช่ครับ
งั้นเราจากการเรียนรู้ตรงนี้เราไปดูที่นอนเลยดีกว่าครับ
โอเคลงไปดูส่วนห้องพักกันครับ
ครับผม นี่ครับเข้ามา
เชิญครับ
งานของอิตาลีจะเป็นแบบนี้นะเนี่ย นี่อันนี้เป็นห้องนอนเมน
นะครับเป็น Master Bedroom นะครับก็คือเป็นห้องนอนหลักนะครับ
นะครับ อ่า อืม
สองท่านสบายๆนะครับกว้างขวางนะครับข้างบนเป็น sunroof นะครับ ส่วน ด้านข้างต่างๆก็จะดีไซน์เป็นที่เก็บของนะครับเป็นห้องเก็บของนะครับ
อ่าฮะ เออมีแขวนเสื้อผ้าได้นะครับ
ได้ นะครับ ใต้ที่นอนก็จะเป็นพวกลิ้นชักต่างๆนะครับทุกอย่างอิตาลีดีไซน์ออกมาให้ใช้ มีประโยชน์ใช้สอยได้สูงสุด
โอ้แต่เอต้องบอกพี่เต้ยว่าเก็บเสียงดีมากเลยอะ
ครับ
เสียงข้างนอก
ไม่ได้ยินนะครับ
งานดังนะเนี่ยพอเข้ามาในแค่ปิดประตูใบเนี้ย
นะครับ
เอว่าก็เงียบกริบแล้วอะโอ้โห นี่ครับก็จะเห็นก็โอเคนะอ่ะแต่ว่ามันต้องมีห้องนอนเล็กอีกไหมครับพี่เต้ย
โอเคด้านหลังนะครับเป็นห้องนอนของแขก
มาดู เอขออนุญาตลงมาเลยนะครับ
เชิญครับ
นี่ ก็อย่างที่บอกนะพี่เต้ยนะมันก็ประมาณสัก4ท่านถึง6 ท่านนะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
นี่ฮะ
ก็เป็นห้องนอนของแขกนะครับตรงนี้เพดานจะ
อึ๊บ นี่ฮะ
ถูกลดระดับลงมานะครับเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่
อ่าฮะ
ทางเดินด้านบนนะครับ
อ่า
Master Bedroom จึงเป็นห้องอยู่ด้านหัวเรือ
ครับ
ก็กว้างขวางกว่า
อืมก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้
ครับครบครันนะครับ
แล้วก็กระจกนี่สามารถมองออกไปได้ทั้งสองข้าง
โอเค อย่างกระจกนะครับอย่างที่เห็นตรงนั้นก็คือสามารถเปิดรับลมได้นะครับจะมีตะแกรง
ครับ อ่าฮะ
กันแมลงนะครับ
อา โอเค ว้าว
แล้วก็เมื่อมีคลื่นลมเราก็จะปิดกระจกแล้วก็ล็อกกันน้ำครับ
ล็อก อะฮะก็ซีลได้อย่างดีเลยนะพี่นะ
ถูกต้องครับ
ดูตรงนี้แล้วก็เนี่ยเหมือนตัวอย่างข้างนี้ครับเนี่ยจะเห็นข้างๆนะครับ
นะครับ อันนี้ใช่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ
อืม
เป็นลิ้นชักใหญ่2 ลิ้นชักนะครับ เวลาจอดนอนก็จะเราก็จะ เดิน เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับแล้วก็เปิดแอร์นะครับ ก็สะดวกสบายทีเดียว
อะฮะ เออ
เรือลำนี้มีห้องน้ำ1ห้อง
อ๋อโอเค นี่ครับก็สวยงามเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดู อาบน้ำ ก็ในนี้ ก็จะมีประตูปิดนะครับมาให้มา เฮ้ยโอเคเลยนะ งานนี่มี shower rain shower นะ นี่ครับ สวยงาม อ๋อมีห้องน้ำเดียวนะพี่เต้ยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็
และยังมีอีกหนึ่งห้องนะครับสำหรับ
ครับ มา
ลูกเรือนะครับ
มีให้ลูกเรือด้วย
ลำนี้มีห้องนอนถึง3ห้องนะครับ แอบแง้มให้ดูนิดนึง
อ๋อเฮ้ย
สำหรับสมมุติถ้าเราจ้างกัปตันนะครับ
ครับผม
แล้วก็กัปตันมานอนนี่ได้นะครับเป็นห้องเล็กสักหน่อยแต่ว่า กรณีมีแขกแล้วเจ้าของขับเองก็สามารถมาใช้ห้องนี้ได้นะครับเป็นเด็กนะครับใช้ได้
ก็ให้แขก ไหนๆอ่ะเดี๋ยวจะอ่ะ เดี๋ยวกล้องเข้าไปก็คือสามารถนอนได้สองท่านเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ยมีเตียงบนเตียงล่างนะครับ
ใช่ครับ
เด็กๆชอบนะแบบเนี้ย
ปีนกันสนุกเลย
ดูแบบประจนภัยนะฮะแล้วก็ไม่ได้อึดอัดทีเดียวนะมีกระจกมีอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยนะครับ แล้วพี่
เรือลำนี้ครับความจุผู้โดยสารที่ตามสเปคโรงงานระบุมาก็คือ12ท่านนะครับ
โอ้
คือในห้องนอนเนี่ยก็คือ6ท่านนะครับแล้วก็ อย่างที่เรียนให้ทราบในเบื้องต้นก็คือ
ข้างบน
บริเวณที่นั่งด้านบนนะครับสามารถปรับเปลี่ยนเป็นเตียง
อ่าฮะ เป็นเตียงได้นะครับก็นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วพี่เต้ยครับเราก็ต้องมาดูเรื่องของเครื่องยนต์
ครับ โอเค
ตำแหน่งของเครื่องยนต์นะฮะ
เครื่องยนต์นะครับอยู่ด้านท้ายเรือนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู
อ๋ออ่าฮะ
รบกวนขยับมานิดนึง
นี่พอออกมาจากตรงห้องตรงนี้นะ คนละฟีลลิ่งเลยนะเสียงข้างนอกดังมาก นี่เครื่องยนต์ถูกซ่อนไว้อยู่ด้านท้ายเรือนะครับ นี่ครับก็จะเห็นที่เห็นจากตรงนี้เป็นเครื่องวอลโว่
นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับสเปคมันครับ
เป็นเครื่องยนต์
พี่เตอร์
Volvo Penta นะครับ ขนาด270แรงม้า2เครื่องนะครับ ให้กลุ่มกำลังเพียงพอสำหรับ
อ่าฮะ
เรือลำนี้
นี่ก็โอเค นี่ครับแล้วเครื่องพวกทำน้ำต่างๆก็จะอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับถังเก็บน้ำอะไรต่างๆที่จะต้องเก็บ
ใช่ครับอุปกรณ์ถังเก็บน้ำถังเก็บน้ำเสียก็อยู่บริเวณใต้ท้องเรือ
พี่เต้ยถามเป็นความรู้ว่าคนเล่นเรือ
ครับ
หรือคนที่อย่างสมมติว่าเอ๋มีตังค์อ่ะ
ครับ
จะมาซื้อเรือแล้วเนี่ยเอ๋ต้องมีความรู้เรื่องพวกนี้เยอะไหม
ก็ บางคนก็จะจ้างกัปตันแล้วก็จ้างช่าง
อ่าฮะ อืมอืมอืมอ
ประจำเรือนะครับ หืรือบางคนที่อยากขับเองก็ต้องศึกษา
ม อ่าฮะ
ได้ประกาศนียบัตรผู้ควบคุมเรือนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ต้องมีความรู้เรื่องการ
โอเค
maintenance ก็จะ เป็นอีกงานอดิเรกหนึ่งนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ง่ายๆนะครับมันไม่ได้เหมือนรถยนต์ที่มาเปิดดูฝากระโปรงแล้วก็จะเห็นออกเครื่องยนต์เป็นอย่างนี้
ถูกต้อง
อันนี้คือถ้าเราเกิดอะไรขึ้นกลางทะเลต้องช่วยเหลือตัวเองเลย
ใช่ครับใช่
นะครับก็ต้องมีความสามารถนิดนึงนะครับอ่ะนี่คือส่วนหนึ่งแล้วเราก็จะเห็นแล้วว่าความสะดวกสบายของเรือลำนี้เป็นยังไงด้านหน้าเรือจริงๆพี่เต้ยมันก็คือเดินเดินเดินไปได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ด้านหน้าเรือเราจะเดิน
ด้านข้าง ซึ่งยากเหมือนกันนะ
ไปด้านหน้าเรือครับก็คือเดินไปทางด้านข้างนะครับ
ด้านข้างอันนี้ไป
แต่ตอนนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่าเรืออยู่บนเทรลเลอร์นะครับค่อนข้างสูง
โอเค อ่าฮะไม่ควรนะครับก็เอานี้
ครับ ส่วนหัวเรือจะเป็นที่สำหรับพักผ่อน
มาดู
นะครับ
นี่ครับ
สามารถนั่งพักผ่อน รับลมนะครับหรืออาบแดดได้นะครับ
อ่า อ่าฮะ นี่ นะฮะ ก็แน่นอนครับเราเคยสัมผัสนะในช่องเราเคยไปดูเรือมาหลายหลายรูปแบบแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งอีกลำหนึ่งนะครับที่เป็นขนาดที่38ฟุตแล้วก็พื้นที่ก็ดูแบบ มันพอเหมาะนะมันไม่ได้ใหญ่จนเวอร์แล้วก็ใช้งานได้จริงแต่ไอ้ตรง12คนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะนอนกันยังไงพี่ไอ้เนี่ยนอนกันอีก2คนอ่ะ
ครับ
มันจะ12เนี่ย
ความจุผู้โดยสาร12ครับอาจจะเป็น day trip กลางวันนะครับ ไม่ได้ค้างคืนใช่ครับแต่ถ้าจะนอนจริงๆบางคนอาจจะ
one day trip ไม่ได้ต้องนอนนะครับ โอเค
กระจายไปอยู่บริเวณ outdoor นะครับหรือบางทีอาจจะ
อ่าอ่าฮะ
ไปเทียบกับ
อ่า
โรงแรม กับผู้โดยสารบางท่านอาจจะขึ้นไปพักข้างบน
โอเค โอเคงั้นครับคำถามสุดท้ายทุกคนต้องอยากรู้มากว่าลำนี้ราคา เท่าไหร่ครับพี่
ครับลำนี้นะครับราคาที่ตั้งไว้อยู่ที่ 22.5 ล้านบาท
22.5 ล้านบาทแหม ถ้าสำหรับคนมีตังก็คงแบบเอ๊ะถูกใช้ได้แล้วสามารถที่จะ ซื้อเรือออกไปวิ่งได้เลยแล้วก็ลำนี้ เอาจริงๆพี่มันวิ่งได้ทั้งทะเลแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
น้ำแม่น้ำก็วิ่งได้นะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่สยามวอเตอร์คราฟ
แน่นอนครับ ถูกต้องครับ
ได้เลยนะครับและอีกอันนึงลืมไปเรือลำนี้ครับแล่นได้เร็วเท่าไหร่ครับพี่
ครับตามสเปคของผู้ผลิตนะครับแจ้งว่า cruising speed ก็คือ 25 nautical mile ต่อชั่วโมงนะครับ
อ๋อ
ก็ประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ถือว่าเร็วนะครับในที่วิ่งบนผิวน้ำนะครับถือว่าเป็นเรือที่วิ่งได้เร็วและมีอันนึงที่เอ๋ลืมนะ
ครับ ถูกต้องครับ
กลับมานึกได้ตอนหลังแล้วลำนี้มีที่ขับเนี่ยตรงขับเนี่ยมีแค่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็มีกระจกรอบด้านอันนี้ก็จะเป็นอีกลำหนึ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับก็ถือว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เต้ยที่พาเรามาทัวร์นะครับให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับถือว่าเป็นความรู้ละกันนะฮะขอบคุณพี่เต้ยครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณเอกครับ
เป็นไงบ้างครับได้เห็นทุกซอกทุกมุมของเรือลำนี้นะครับต้องบอกว่าแบรนด์ Cranchi อาจจะไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่แต่ที่แน่นอนครับวันนี้เราได้รู้จักเขาแล้วแบรนด์จากประเทศอิตาลี และรุ่นที่เราได้อยู่วันนี้ก็คือ T36 Crossover นะครับ ยาว 38 ฟุตก็กลับมาอีกแล้วนะครับ เล่าเรื่องรถของเรานอกจากเล่าเรื่องรถ เรายังเล่าเรื่องเรือด้วยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆดูแล้วคงน่าจะชื่นชอบ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อทางสยามวอเตอร์คราฟได้นะครับลำนี้จิ๊บจิ๊บ22 กว่าล้านเท่านั้นเองนะครับ ลองดูครับว่าเป็นยังไงจะต้องทำยังไงบ้างถ้าสนใจในเรือลำนี้นะครับ ก็ลองสอบถามข้อมูลกันดูนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวอะไรฝากติดตามด้วยวันนี้ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยและทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ